ก็จะขอขอบคุณนะครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของกองทัพเรือนะครับที่ไปทำการเก็บกู้แล้วก็ดวงดีพระสยามเทวาธิราชมีจริงในแผ่นดินไทยไปเจอโทรศัพท์ของทหารเขมรมันตกเข้าไว้ครับพอไปใส่แบตแล้วนะครับนี่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพอเปิดดูโอ้โหมันถ่ายคลิปเข้าไว้เต็มเลยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับว่าทหารเขมรลอบวางกับระเบิดไอ้ฮุนเซนนอนตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลยครับฮุนเซนฮุนมาเน็ตนอนตีนก่ายหน้าผากครั้งแรกตอนนี้มันก็นอนตีนก่ายหน้าผากอยู่ข้างเดียวนะครับไม่ใช่มือก่ายหน้าผากนะครับแต่พอไปเจอหลักฐานโทรศัพท์เนี่ยมันเช็คได้ครับโทรศัพท์เนี้ยมึงเปิดเบอร์ที่ไหนเปิดเบอร์ที่ประเทศกัมพูชาใครเป็นเจ้าของเดิมใช้อยู่ที่ไหนใช้อยู่ในประเทศกัมพูชาติดต่อทหารคนไหนอะไรอย่างไงนะครับอันเนี้ยเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่า1ละเมิดสัญญาออตตาวา มันรับเงินจากต่างชาติมาปีละเป็นพันล้านเพื่อเก็บกู้ตอนที่สัญญาออตตาวาบอกว่าห้ามมีกับระเบิดแต่เนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ยรุกรานเราใช้อาวุธกับเราจนทหารเราต้องเสียชีวิตต้องขาขาดโอ้นี่เป็นพยานหลักฐานชัดเจนครับผมเองเนี่ยจากใจเลยนะผมอยากให้เขมรเนี่ยกลางๆแล้วก็มีเรื่องกันอีกสักทีนะครับคราวนี้มันจะได้ตียึดไปยาวๆไปเลยไม่ได้เอาแค่นั้นนะครับตียึดไปยาวๆเลยแต่ถ้าเป็นตัวผมเองนะอยากให้ทางทหารเนี่ยตียึดออกไปไกลๆเลยนะครับพอมีข่าวว่าทางกองทัพภาคที่2จะทำการรื้อซากปรักหักพังปกติไอ้ฮุนเซนนี่มันจะต้องออกมาโพสต์มาเครียดแล้วนะก็มันเขตแผ่นดินไทยมึงเข้ามาลุกลานมึงมาสร้างบ้านเรือนพอเจ้าของเขามาทวงคืนไอ้ซากปรักหักพังเขาก็ต้องเก็บถ้าเป็นผมนะผมจุดไฟเผาแม่นไปหมดแล้วครับมันเศษไม้เศษอะไรทั้งนั้นนะครับเคลียร์เลยครับไม่นั้นก็เอารถแทรกเตอร์ไถมันไปเลยครับมันเขตเรานะครับมึงไม่พอใจมึงก็เปิดมามึงไม่พอใจมึงก็เปิดมาเปิดมากูจะได้บอมให้เด็ดสระตีไปท่านแม่ทัพภาค2ทำไปเลยครับจะไปรื้อซากปรักหักพังเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้านั่นไม่รู้ใครแอบเผาก็ไม่รู้นะครับเผาไปก่อนนะครับเหลือแต่เศษซากเศษถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอารถไถไปเคลียร์อีกทีนะเล่นไก่พวกเคี้ยนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละนะฮะมันเขตบ้านเราไม่พอใจนะมึงเปิดมาเปิดมาเลยระหว่างที่กำลังรื้อนะก็เปิดมาเลยจะได้กระทืบให้จมตีนไปเลยเที่ยวนี้เราเปิดก่อนไม่ได้ครับเปิดก่อนเราเสียเลยเดี๋ยวต่างชาติจะมองว่าเราไปรังแกเขานะครับเพราะไปดันไปตกลงกับเขาแล้วว่าหยุดยิงเมื่อวันที่28นะครับโอ้โห ไอหน่วย BSQ กองอารักขาฮุนเซนใช่ไหมฮะโอ้โห action ขู่ทหารไทยน่าดูเลยนะออกคลิปโปรโมทมาแสดงแม่ถ้าเปรียบเทียบขอโทษนะเหมือนกับฉากถ่ายหนังของฉลองภักดีวิจิตรนะครับไอ้จาพนมเนี่ยเก่งกว่ามึงอีกไอ้ BSQ มาฝึกกับไอ้จาพนมเนี่ยโดดตีลังกากลางอากาศได้นะครับโอ้ยแต่งตัวฮุนเซนหมดหลายตังค์นะครับนะแต่งตัวลูกน้องให้ทันสมัยหน่อยนะครับทำจากจากจากครับโดดตีลังกานะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมดูแล้วทุเรศดูแล้วไอ้เหี้ยเอาฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมและไอ้หน่วย BSQ นี่นะครับไปฝึกที่ไหนเขาก็ท้อใจนะครับมาฝึกที่ไทยทหารไทยก็ปวดหัวนะครับมันไม่มีระเบียบวินัยไปฝึกที่ฟิลิปปินส์ไปฝึกที่มาเลอินโดจะพยายามให้เป็นหน่วยที่มีมาตรฐานนะครับไปที่ไหนก็แย่นะครับโอ้ยทำเป็นจะมา act โชว์เขาทำอย่างนั้นดีครับไอเหตุการณ์อะตอมผมเรียกเหตุการณ์คุณอะตอมแล้วกันนะครับทูตต่างประเทศเขาจะได้รู้ว่าโอ้สันดานทหารเขมรเป็นแบบนี้นี่เองไม่มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็ทหารไทยควบคุมสติได้ดีมากถ้าผู้ชายกับผู้ชายมันดันกันนะครับเดี๋ยวเราเก็บอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยไปกระแทกคางมันเข้าไปต่อยไม่ได้นะครับเราผู้หญิงเข้าไปน้องอะตอมเข้าไปนะไปเถียงกับมันอะไรกับมันไปชี้เนี่ยนะมันหมดสภาพเลยผู้ชายไปเถียงกับผู้หญิงเนี่ยนะครับมันก็ทำกลางครับมันทำกลางไปแค่นั้นเองท่านดูในภาพข่าวนะครับมันมีคณะทหารคณะทูตทหารเข้าไปข้างหลังมันเข้าไปเป็น 20-30 คนแหละถือว่าเป็นหน่วยที่มีเขาคิดว่าเก่งที่สุดในกัมพูชาเก่งที่สุดในเขมรแล้วครับนะครับของเรานี่นะเขาเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะทหารไทยฝึกเนี่ยนะครับหน่วยซิลเนี่ยนะครับโอ้โหหลักสูตรโหดมากนะครับผมไม่ได้ไปดูถูกไอ้หน่วย BSQ อะไรครับเขาก็ทำหน้าที่เขานะครับการฝึกซ้อมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าผมดูไอ้ท่าที่โดดข้ามกำแพงไฟแล้วทำเป็นเตะโชว์จากจากจากเอาปืนตีตรงนั้นด้ามปืนตีถ้ามันไปตีอย่างนั้นก็ด้ามปืนหักไปแล้วครับเราไม่ได้ไปดูถูกทหารเขาแล้วครับมาเนี่ยนะครับไม่ได้ไปบูลลี่หรอกครับมึง แม่กูก็ว่าปัญญานิ่มว่ะมึงจะมาปะทะอะไรมึงฝึกในการอารักขาฮุนเซนมึงฝึกที่จะปฏิบัติการในเมืองแต่ในสถานการณ์ในการรบในการปะทะเนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่ที่เป็นหน้าผาถ้าจะมาโชว์นะมึงทำแบบหนังจีนนินจาดีกว่านะครับโยนตะขอมาวืดแล้วก็ดึงข้อมาบึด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 ขึ้นมานะครับเหมือนตรงภูมะเขือเนี่ยไอ้บันไดก็โดนบอมไปแล้วพังไปแล้วนะครับแล้วก็มึงไปสู้กับเครื่องบินรบที่ มันลูกแตกมาก่อนเสียง กูก็ไม่รู้จะมาโชว์ทำไมก็ถ้าดูแล้วมันก็เหมือนกับดูหนังไทยก็แล้วกันดูหนังไทยอ่ะหนูเอาหนังไทยไปดูนะครับเหมือนกับฉากในหนังอ่ะนะครับเอามาโชว์มันไม่ใช่ถ้าจะเอามาโชว์เนี่ยมึงต้องเอาเครื่องบินรบมึงมาโชว์นะก็ไปเอาช่างซ่อมก่อนนะครับช่างซ่อมเครื่องบินรบนะฮะที่ว่าภาพหลุดออกมาว่าอยู่กลางทุ่งนานะครับติดจะต้องเอาแบตเตอรี่มาพ่วงแล้วก็เดี๋ยวนี้มันสู้กันด้วยเครื่องบินรบแล้วลูกพูดง่ายๆมีแต่แพ้กับแพ้มีแต่แพ้กับแพ้แล้วนะครับหาช่าง <laughs> ก็ บินขึ้นแล้วแม่นจะตกเอาทีครับมาเนี่ยนะฮะเครื่องบินในเขมรมันจะมีทันสมัยก็เครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะ เครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะ สถานการณ์ที่เรายึดดินแดนคืนได้เนี่ยผมบอกเรียนกับท่านว่านะเพราะบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แม้นั้นทหารไม่กล้าอย่างนี้หรอครับแม้นั้นทหารไม่กล้าหรอครับ นี่ทหารทำผมก็ถึงบอกไปตั้งแต่ ก่อนปะทะแล้วว่าทหารพระราชา พระองค์ท่านสนพระทัยเหตุการณ์บ้านเมือง สดับตรับฟังข่าวนะครับ เริ่มตั้งแต่ ให้องคมนตรี ตัวแทนพระองค์ไปเยี่ยม นะครับ ไปบอกกับแม่ทัพภาคที่2นะครับพูดภาษาชาวบ้านว่า คุณทำไปเพื่อผืนแผ่นดินไทยไม่ต้องกลัวนะครับแม่ทัพภาค2เลย ไม่สนใจอะไรแล้วครับ ลุยเป็น รถแท็กเตอร์เลยนะครับ บารมีของพระองค์ท่านครับ เราถึงได้แผ่นดินไทยที่เราสูญเสียไป ทั้ง11จุดกลับคืนมาเหลือจุดเดียวที่ยังไปไม่ถึงคือที่ปราสาทตาควาย นะครับ ข่าวว่า นะครับข่าวว่า พระองค์ท่าน จะพระราชทานเหรียญ นะครับ เหรียญกล้าหาญให้กับ พี่น้องตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในการศึกครั้งนี้นะครับรวมถึง พี่น้องตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากมีจำนวนเยอะนะครับกำลังสำรวจรายชื่ออยู่นะครับ ไอ้กรณีที่ อย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ กรณีที่ท่านแม่ทัพภาคที่2จะเกษียณอายุราชการวันที่30เนี่ย ท่านจะได้รับตำแหน่งอะไร จะได้รับพระราชทานยศ หรือไม่ นะครับหรือใครจะมาเป็นแม่ทัพภาคที่2มีการแชร์กัน อันนั้น ท่านอย่าไปแชร์นะครับมันผิดนะครับ ตำรวจทหารเนี่ยถือมากถ้าไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาไม่เห็นพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามา ไม่มีใครกล้าพูดครับ ไม่มีใครกล้าพูดครับ แต่ว่าชาวบ้านไม่รู้และก็ดีใจอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยบอกว่าแม่ทัพภาคที่2นี่จะได้ยศนี้จะได้ตำแหน่งนี้นะครับและใครจะมาเป็นแม่ทัพยังไม่ได้ครับ มันต้องมีขั้นตอนอีกนะครับต้องเอารายชื่อ เข้าสู่สภากลาโหมนะครับจะตั้งใครเป็น แม่ทัพ นะครับส่วนเรื่องของแม่ทัพภาคที่2ที่เกษียณอายุไปเนี่ยนะครับ แม้แต่การเป็น ราชองครักษ์เวรเนี่ยนะครับราชองครักษ์เวรเนี่ยนะครับที่ติดขวาวปลเนี่ยนะครับ จะโปรดเกล้าต่อก็อยู่ที่ พระองค์ท่าน มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามานะครับว่าให้ใครปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับจะมีรายชื่อมั่งทหารมั่งตำรวจมั่งทหารเรือบ้างนะครับต้องมีก่อนนะครับ การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะสิ้นสุดตั้งแต่วันเกษียณครับ เหมือนของผมเนี่ยครับ พอเกษียณมาก็ต้องมา รอโปรดเกล้าลงมาก่อนว่าจะปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ต่อ ถ้าตำรวจเขาเรียกว่านายตำรวจราชสำนักเวรนายตำรวจราชสำนักเวรไม่เรียกราชองครักษ์นะครับตำรวจไม่เรียกราชองครักษ์ เรียกนายตำรวจราชสำนักเวรนะครับ ต้องรอโปรดเกล้าก่อนนะครับเราก็จะถือแต่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรก็ จะไปแชร์กันอะไรกันนะครับมา อยู่ที่ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาก่อนฮะถึงจะพูดได้ครับทั้งที่เรารู้อยู่แล้ว นะครับผ่านสภากลาโหมแล้วนะครับ ว่าคนนี้ได้เป็นนั้นคนนี้ได้เป็นนี้เขาก็ไม่กล้าพูดครับ เขาไม่กล้าพูดครับนะ เหมือนกับของตำรวจเนี่ยเดี๋ยววันที่28เนี่ยจะประชุมกตร.ก็จะรู้เลยว่า ใครจะได้เป็นผู้บัญชาการใครได้เป็นผู้การ แต่บอกนักข่าวไม่ได้นะครับบอกนักข่าวไม่ได้ นะครับ บอกนักข่าวไม่ได้ ต้องรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาก่อนพวกนี้ ข้าราชการจะถือมากครับจะถือมากนะฮะมา แม่ทัพกุ้งไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ เพราะท่านพูดมาเองนะครับว่าท่านไม่เล่นการเมืองพอไม่เล่นการเมืองนี่ก็คือไม่รับตำแหน่งทางการเมืองนะครับ นะไม่รับตำแหน่งทางการเมือง แต่ผม คาดว่าท่านต้องเป็นราชองครักษ์เวรอยู่แล้วนะครับแม่ทัพกุ้งนะครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยผม ไม่กล้าพูดครับ ผมคาดการณ์ว่าก็ไม่น่าจะผิดแหละครับแต่ว่าเป็นแล้วแต่พระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงนะฮะพูดภาษาชาวบ้านนะครับ